วาสนานนกุล รวมลุคแอฟทักษอร รายการสามแซบสวยฉ่ำตลอดปี 66 อีกหนึ่งดาราสาวที่โด่งดังและสวยมากๆ อย่างสาวแอฟทักษอร จะได้เห็นผลงานอยู่มากมาย ทั้งการเป็นนักแสดงรวมถึงพิธีกร และจากที่เห็นกันทุกอาทิตย์ สาวแอฟมีบทบาทเป็นพิธีกรประจำรายการสามแซบแต่ละอาทิตย์แม้สวยฉ่ำตลอดบ้าง ก็มีมาในลุคสาวแซบจนแฟนคลับตะลึง ล่าสุดสาวแอฟเองก็ได้แชร์คลิปรวมลุคต่างๆ จากรายการสามแซบลง IG ส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นขอบคุณเบื้องหลังลุคสวยๆทั้งหมด ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ ชมสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว เพราะต้องยอมรับเลยว่า ทวีความสวยแซ่บมากๆเลย ตั้งแต่ประกาศว่าคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มอย่างหนุ่มนนกุลชานนท์ทั้งขาวออร่าดูหน้าเด็กแบบสุดๆ ซึ่งแต่ละลุคก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าไม่มีใครที่จะมาฆ่าแม่แอฟตายได้เลยเพราะดูสวยทุกลุคจริงๆค่ะ จะหวานก็ได้เรียบร้อยก็ดีหรือแซบก็สุดมากๆเลยทีเดียว แบบนี้ไม่แปลกเลยที่หนุ่มนนกุลชานนท์จะเป็นเด็กหนุ่มคลั่งรักสาวแอฟทักษอรขนาดนี้ เพราะใครไม่รักก็บ้าแล้วนั่นเองค่ะ ขนาดแฟนคลับน้อยใหญ่ยังแห่ชื่นชมเพียบอาทิ แม่สวยมากขวัญใจเด็กหนุ่ม สวยสุดๆเลยค่ะแม่ หน้าเด็กตลอดกาลนี่คือเคล็ดลับมัดใจหนุ่มหรือเปล่า สวยสุดๆค่ะ น่ารักมากค่ะสะพรึงและอีกมากมาย สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า